วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องที่ราคาเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างสูง เพราะว่าราคาที่ลูกค้าสั่งประกอบมาเนี่ย หกหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทไปดูกันปะ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้อยู่กับช่อง BONMECOM2 กันอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนอกจากการประกอบคอมกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องที่ราคาเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างสูง เพราะว่าราคาที่ลูกค้าสั่งประกอบมาเนี่ย หกหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเพื่อนลูกค้าเป็นชาวต่างชาตินะครับชื่อเหมือนคนดังอะไมเคิลไมเคิลเฟเดริกใครรู้คอมเมนต์มาได้นะว่าชื่อเหมือนใครคุ้นมากเลยอ่ะตัวนี้มีอะไรบ้างทำไมราคาถึงแพงได้ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เฉยๆนะไม่มี ที ไอ นะเพราะปกติเราประกอบ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ที ไอ หกหมื่น กว่าบาทไปหลายเครื่องแล้วนะน่าจะเป็นสิบเครื่องแล้วไหมแต่ว่าเดี๋ยวมาดูว่าเครื่องนี้มันมันแพงอะไรบ้างทำไมถึง หกหมื่น กว่าบาทได้ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เองนะครับ ซี พี ยู คิดว่าเป็นอะไรอ่ะเห็นหลังกล่องถ้าไม่รู้ว่าดูมาแล้วเหรอเอาเดาเดาจากราคาเหรอนี่คือ ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย เอฟ ยี่สิบ core ยี่สิบแปด thread ครับถ้าถามถึงเรื่องความแรงเนี่ยมันแรงอยู่แล้วนะฮะสำหรับตัวนี้แต่ว่ามี F ต่อท้ายมันเพียงแค่ไม่มีกราฟิก on ซี พี ยู มาให้ สำหรับแรมที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นแรม ดี ดี อาร์ ไฟว์ ก็คือเป็นตัว ดี ดี อาร์ ไฟว์ bus ห้าพันสองร้อย Corsair Vengeance สามสิบสอง กิก ในหนึ่งกล่องเนี่ยจะเป็น สิบหก กิก สองตัวใส่เป็น Dual Channel นะครับประกัน lifetime จาก Corsair ไม่มีไฟสีดำปกติธรรมดาเลยความพิเศษอีกหนึ่งอย่างของเครื่องนี้ก็จะมีตัว Storage สองตัวนะครับ Storage สองตัวตัวละหนึ่งเทราไบต์ถ้าถามว่าใส่หนึ่งเทราไบต์สองตัวกับซื้อตัวเดียวเลยสองเทราไบต์เนี่ยอันไหนถูกกว่ากัน
หนึ่งเทราไบต์สองตัว
หนึ่งเทราไบต์สองตัวถูกกว่าผิดสองเทราไบต์ตัวเดียวถูกกว่าก็คือมันมันใช้วัสดุน้อยกว่าข้อดีของหนึ่งเทราไบต์สองตัวเสียก็คือเสียทีละตัวแต่สองเทราไบต์ตัวเดียวคือเสียก็คือไปทั้งตัวอ่าอะไรประมาณนั้นนั่นคือข้อแตกต่างสำหรับการใช้หนึ่งเทราไบต์สองตัวกับสองเทราไบต์ตัวเดียวแต่ราคาสองเทราไบต์ตัวเดียวก็ถูกกว่า ก็สำหรับตัวนี้เป็น Corsair ที่เราใช้กันเยอะมากตัวนี้เป็น เอ็ม พี หกร้อย Elite นะครับจาก Corsair ความจุหนึ่งเทราไบต์ read เจ็ดพัน write หกพันสองร้อย เป็นตัว Corsair เอ็ม พี หกร้อย ประกันศูนย์ ห้า ปีก็จะมี sink ของ เอ็ม ดอท ทู มาให้เลยซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าปกติเราก็คือจะใส่ sink ของอันนี้ก็คือเสียบไปที่บอร์ดเลยแต่ว่าถ้าบางบอร์ดที่เขามี sink มาให้ครบทุกสล็อตอะเราก็จะถอด sink อันนี้ออกแล้วก็ใช้ sink เดิมของตัวบอร์ดแทนนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นหน่วย storage ของเครื่องนี้นะครับหน่วยความจำก็คือรวมกันก็สองเทราไบต์นะครับ สองพัน จิกต่อมาการ์ดจอมันคือ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับถ้าถามว่า ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ยเริ่มต้นเลยเนี่ยกี่บาทประมาณ สองหมื่น นิดๆ สองหมื่น ต้นๆก็ได้ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ แล้วแต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้คือ Inno ทรี ดี ที่เป็นตัว สาม เอ็กซ์ โอ ซี นะครับ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ ก็จะแพงขึ้นมาหน่อย ไม่หน่อยแพงขึ้นมาเยอะอยู่นะครับ ตัวนี้จากแบรนด์ Inno ทรี ดี นะครับ กล่องนี่คือ อันนี้คือน้ำแข็งนะ ก็คือเขาจะสื่อว่าตัวชุดระบายความร้อนของการ์ดจอเขาเนี่ย มันสามารถแบบทำน้ำแข็งได้เลย
ไม่น่าใช่นะ
ไม่น่าใช่ แต่ก็คือเออโอเคเขาเขาก็คือจะสื่อว่าเออมันเย็นอ่ามันก็คือชุดระบายความร้อนของตัวการ์ดจอที่เย็นจนแบบเป็นน้ำแข็งเกาะอะไรอย่างนี้ เออนะครับ ซึ่งตัวการ์ดเขาเนี่ยก็จะเป็นถ้าเป็นตัว สาม เอ็กซ์ เนี่ยก็คือจะเป็นตัว สาม พัดลมนะครับ โอ ซี นะครับ เอส เอฟ เอฟ Ready ก็คืออ่าเป็น เอส เอฟ เอฟ ที่เราเคยบอกไปก็คือเป็นตัวขนาดการ์ดจอที่รองรับในมาตรฐานที่จะได้เครื่องหมาย เอส เอฟ เอฟ ก็คือเป็นตามขนาดที่กำหนดไว้ ก็คือมันสามารถใส่กับเคสบางเคสที่จำเป็นต้องใส่การ์ดจอไซส์นี้เท่านั้นอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดที่ไม่ได้ใหญ่มาก อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวจริงกันตอนประกอบนะครับ ต่อมา power supply เนี่ยมันเกินตรงนี้แหละ มันเกินเนี่ยพอหลาย ๆ อย่างรวมกันเนี่ยดู power เขาดิ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทโกนะครับ พี ซี Gen ห้า สามจุดศูนย์ จาก Gigabyte นะ ก็คือตัวนี้ก็เป็นตัว power supply ที่เกินความจำเป็นของเครื่องนี้ต้องบอกว่าเกินความจำเป็นนะ แต่ว่าก็ใส่เกินไว้ยังไงก็ดีกว่า แต่ว่าราคามันก็แพงไง จากปกติเราใช้ power แบบ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ วัตต์บอลก็ได้ ราคาแบบ สองพัน กว่าบาทอย่างเงี้ย แต่ว่าอย่างเงี้ยก็ สี่พัน กว่าบาท ราคาก็เพิ่มขึ้นมาแบบ สองพัน อะที่แบบมันไม่ได้แรงขึ้นเลย แต่ว่าโอเค การจ่ายไฟดีกว่าเสถียรกว่า จ่ายไฟได้มากกว่า ก็ลองดูแล้วกันว่าเอ้ยตัวเองเอาเงินตรงเนี้ยไปจ่ายตรงไหน อันนี้ก็สำหรับลูกค้าท่านนี้ก็ปุ๊บมาที่ตัวนี้แทนนะครับ ตัวนี้ก็เป็น power ที่รองรับสาย พี ซี Gen ห้า ก็คือเป็นตัวสายไฟเลี้ยงการ์ดจอ สิบหก พินแบบใหม่ที่ ห้าสิบ Series ทั้งหมดจะเป็นแบบใหม่แล้วก็คือ สิบหก พิน ตัวนี้เป็นสายเส้นเดียวจาก power supply นะครับ จ่ายไฟสูงสุดได้ถึง หกร้อย วัตต์นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้สายแปลง แปดบวกแปด เพื่อไปเข้าหัว สิบหก พินนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะมีตัว motherboard นะครับ ตัวนี้ใช้เป็น ASUS Prime บี เจ็ดหกศูนย์ M A WiFi DDR ไฟว์ นี่เราจะไม่ขายบอร์ดอื่นกันเลย ไม่คือตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ นี่คือตัวจบ <laughs> ตัวคุ้มตัวจบตัวราคาเขาไม่ได้แพงไง คือบอร์ดเนี้ยที่ขายดีคือราคาไม่แพง ฟังก์ชันครบ ดีไซน์สวยแบรนด์ดี ASUS Prime นะครับ ตัวนี้เป็น Wi-Fi ได้ Bluetooth ได้ในตัวบอร์ดจบเป็น ดี ดี อาร์ ไฟว์ นะครับ อ่า Liquid Cooling นะครับ ตัวนี้เป็นตัวจากแบรนด์ ไอ ดี Cooling เป็นตัว เอฟ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ Pro ซึ่งชุดน้ำตัวนี้ไม่มีไฟแม้แต่นิดเดียวเลย เป็นสีดำสนิท แต่ว่าดำสนิทเนี่ยพอประกอบใส่มาในเคสเนี่ยมันก็สวยเหมือนกันนะ คือเราประกอบไปหลายเครื่องแล้วสำหรับชุดน้ำตัวนี้สำหรับใครที่ต้องการประโยชน์จากมัน แล้วอยากได้ราคา Liquid Cooling สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มม ที่ราคาไม่แพงไม่ถึง สามพัน ลองดูตัวนี้ แล้วสวยไม่สวย เดี๋ยวมาดูตอนประกอบใส่ไปในเครื่อง แล้วค่อยตอบว่ามันสวยไม่สวย คือถ้าส่วนตัวคือมันสวยแบบไม่มีไฟ อ่าเดี๋ยวมาดูว่าสวยแบบไม่มีไฟเป็นไงนะครับหมดแล้วสุดท้ายก็จะมีตัวเคสนี่แหละที่ลูกค้าเลือกมากับเคสหน้าเดิมๆขวัญใจลูกค้างบประมาณ สี่ ห้า หกหมื่นก็จะเลือกเป็นส่วนใหญ่กันนะครับตัวนี้จะเป็นเคสจากแบรนด์ Montech นะครับเป็น Montech Sky ทู ซึ่งราคาเคสก็จะอยู่ประมาณสัก สามพัน ที่เป็นเคสทรง Tower ด้านหน้าเป็นกระจก Tempered Glass ด้านข้างเป็นกระจก Tempered Glass มีพัดลม เอ อาร์ จี บี มาให้ สี่ ตัว Reverse สาม ตัว Reverse คือเอาอากาศเข้าเคสนะครับถ้าเราสังเกตใบพัดลมมันจะเป็นใบพัดลมหงายแล้วก็พัดลมธรรมดาด้านหลังหนึ่งตัวเอาอากาศออกนะครับก็คือตรงนี้จะเป็นพัดลมคว่ำนะครับพัดลมคว่ำก็คือเอาอากาศออกเป็นพัดลมที่ขอบวงไฟ เอ อาร์ จี บี เขาเนี่ยจะเป็นแบบลักษณะสี่เหลี่ยมมนที่ไม่ใช่วงกลมนะครับใครหลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นกันบ่อยๆนั่นแหละนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากทุกอย่างที่บอกไปใส่เข้าไปในเครื่องนี้แล้วออกมาจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูตอนประกอบเสร็จไปดูกันปะ เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะเครื่องนี้ หกหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทฮะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆก็จะเหมือน Montech เครื่องอื่นๆเลย <laughs> คือมันก็จะไม่ได้แตกต่างจากความเป็น Montech เครื่องอื่นๆหรอกก็คือมันขึ้นอยู่สเปคที่ใส่เข้าไปแล้วก็ของที่ใส่เข้าไปที่มันจะแตกต่างกันที่ของที่อยู่ในเครื่องนะครับก็เครื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องที่ประกอบกับ Montech Sky ทู แล้วกันเนาะซึ่งสิ่งที่จะอยากให้ดูเลยก็มีการ์ดจอที่เป็น ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Inno ทรี ดี อ่าเดี๋ยวมาดูใกล้ๆ ซึ่งการ์ดจอเขาดูยาวๆ ยาวๆแบบยาวๆอ่ะ คือมันไม่ได้อ้วนแต่มันยาวอ่ะ sink ดูดิ ตรงเนี้ย sink คือแบบหนาปักเลยนะ ตรงเนี้ยคือเต็มๆ ตรงเนี้ยยาวๆออกมาเนี่ย ซึ่งจริงๆเนี่ยตัวการ์ดเขาแค่นี้เองนะ เนี่ยต่อไฟเลี้ยงเส้นเดียว หกร้อย วัตต์จาก power supply แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ วัตต์โกนะ เป็นหัว สิบหก pin แบบใหม่ พี ซี Gen ห้า ซึ่งการ์ดเขาแค่นี้นะ แต่ถ้าสมมติว่าตัดชุบใช้ได้ไหมพี่เลื่อยเอาเลื่อยมาเลื่อยออกเลย
ได้พัง
ฮะ ไม่พังเปิดติดใช้ได้แต่ความร้อน
มาแล้ว อ่
ระบายความร้อนไม่ดี เพราะว่าเนี่ยตรงเนี้ยคือชุดระบายความร้อนทั้งหมดเลย คือจริงๆอ่ะมีแค่นี้ก็ได้ แต่ว่าแค่เนี้ยมันได้พัดลมตัวเดียวเนาะ มันก็ระบายความร้อนไม่พอ อ่า มันก็เลยเป็นเนี่ยยาวอย่างเงี้ย โดยการนำความร้อนผ่าน pipe pipe เนี่ยถ้าพูดถึง sink tower sink ซี พี ยู cooler เราจะนึกออกถึง pipe เพราะเรามองเห็นชัดเจนใช่ไหมว่ามี pipe ไปที่ tower อันเนี้ยเหมือนกัน มันจะเป็นนำความร้อนผ่าน pipe เหมือนกันเห็นไหม pipe ยาวอย่างเงี้ย แล้วก็มาที่ตัว sink ที่เป็นเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมความร้อนก็ถูกถ่ายเทออกด้วยพัดลมของตัวการ์ดจอนะครับ ก็คือลักษณะการทำงานคล้ายๆ ซี พี ยู cooler เลยที่เป็น sink tower อ่ะที่ผ่านไปอ่ะแต่ว่าอันนี้คือออกในแนวนอน ก็คือมีหน้าสัมผัสแปะกับ ซี พี ยู หรือแปะกับชิปการ์ดจอเนี่ยก็คือเหมือนกันเลย เหมือนกันเป๊ะไม่ต่างกันกับชุดระบายความร้อนของตัว ซี พี ยู เลย ซึ่งจริงๆพี่ว่าต่อไปเราอาจจะได้เห็นการ์ดจอที่ทำออกมาแยก sink ได้ แล้วก็ถอดใส่ชุดน้ำได้ก็เป็นไปได้นะอ่าเพราะว่า sink ในอนาคตอ่ะคือมันอาจจะไม่ไหวแล้ว เพราะว่าการ์ดจอเนี่ยแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วคือเห็นไหมการ์ดจอทุกวันนี้ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆนึกออกไหมมันก็จะอารมณ์เหมือน ซี พี ยู ที่สุดท้ายมันแรงจนความร้อนของ sink เดิมเนี่ยเอาไม่อยู่ ที่เราเห็นเห็นกันว่าเฮ้ยพอซื้อ ซี พี ยู มาสุดท้ายก็ต้องไม่ใช้ sink เดิม sink เดิมที่มีมาให้มันไม่ไหวแล้ว ก็เลยต้องใช้เป็นชุดน้ำหรือ sink ดับ tower แทน ในกรณีการ์ดจอคิดว่าในอนาคตก็อาจจะเป็นแบบเดียวกันที่สุดท้ายบางทีตัว sink เนี่ยที่เป็นแบบยาวๆสามพัดลมแบบนี้มันก็อาจจะไม่ไหวแล้วก็เป็นไปได้ เพราะว่าอนาคตมันแรงขึ้นสูงขึ้นความร้อนก็ขึ้นตามนะครับ หรือว่าเทคโนโลยีอนาคตก็ไม่รู้นะเผื่อมันจะแรงโดยที่ไม่ร้อนก็ได้ อันนี้ลองต้องลองติดตามดูนะครับ Liquid Cooling ที่ไม่มีไฟเป็นยังไงบ้าง
ก็ดี
ก็ดี <laughs> รู้สึกถึงความพอดี ไฟไม่เยอะไป
ใช่
เพราะว่าคือมันมีไฟของพัดลมเคสที่เป็นตัวพัดลมเคส Montech อยู่แล้ว สี่ ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็มีแค่ขอบด้วยนะ ตัวพัดลมไม่มีไฟก็คือมีแค่ตัวขอบ ซึ่งส่วนตัวชอบแบบนี้มากๆ ส่วนตัวไม่ชอบพัดลมมีไฟ ก็เนี่ยปุ๊บปุ๊บแล้วข้างบนเนี่ยดำสนิทตรงบล็อกเนี่ยดำเรียบไม่มีไฟอะไรเลย มันทำให้แบบออกมาได้อย่างโอเคนะ ส่วนตัวส่วนตัวชอบ ส่วนตัวชอบ ส่วนตัวไม่ไม่ได้ชอบเคสไฟเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็เลยชอบแบบนี้มากกว่า ต่อมาอ่า storage สองตัว ก็บอร์ดตัวนี้มันรองรับอ่า storage ได้ สอง ตัวอยู่แล้วนะครับ ใส่ข้างบนตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่งข้างบนถอด sink เดิมออก ใส่ sink เดิมของบอร์ด เป็น sink เอ็ม ดอท ทู แล้วก็อ่าด้านล่างก็คือเป็น sink เดิมของ เอ็ม ดอท ทู Power ก็เป็นตัว แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ที่เนี่ยเห็นสายตัวนี้แหละก็คือเพราะ power ปกติ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เราจะเห็นการต่อจึ๊กแล้วก็ไปต่อเสียบแยกใช่ไหมเสียบสายแปลง แปด pin ของ power เพราะว่ามันใช้ไม่ถึงตัว แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แล้วตัวที่รองรับ พี ซี Gen ห้า ส่วนมากจะเป็น แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ขึ้นไป อย่าง เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์เนี่ยก็ยังไม่เห็นรุ่นไหนทำมา ก็ต้องรอติดตามว่าอย่าง เจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ยจะมีทำตัว พี ซี Gen ห้า สายไฟเลี้ยงการ์ดจอ สิบหก pin แบบใหม่มาหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามนะ ถ้ามีก็คือยังไงก็ต้องเอาเข้ามาแน่ เพราะว่าการ์ดจอ ณปัจจุบันแล้วก็อนาคตมันเป็นแบบนั้นหมดแล้วนะครับก็คือเราจะมาใช้สายแปลงมันก็ ใช้ได้แต่ว่ามันมันไม่สวยไงแต่ถ้ามีมายังไงก็ก็ต้องใช้นะครับ อ่ะก็สรุปเครื่องนี้ออกมาโดยรวมก็ตามที่ทุกคนเห็นชอบไม่ชอบยังไงลองคอมเมนต์มาได้แล้วกันกับราคา หกหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับคือมันแพงกับ ไอ เจ็ด ด้วยแหละเนี่ย ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย เอฟ เนี่ยก็คือถ้าเป็น ไอ ห้า คือถ้าสมน้ำสมเนื้อกับการ์ดจอ ไอ ห้า สิบสี่ ห้าร้อย ก็พอแล้วราคาก็ถูกลงมาอีกนะครับราคาก็จริงๆอย่างที่บอกไปถ้าประกอบ ไอ ห้า กับ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ยยังไงก็ไม่หลุดแถวๆ ห้าหมื่น กว่าบาทก็ก็ได้ดีแล้วอะเออนะครับก็ประมาณนั้นนะครับใครที่อยากจะตามแบบเครื่องนี้หรืออยากปรับเปลี่ยนตรงไหนเพิ่มเติมไม่ชอบเคสแบบนี้ไปใส่เคสแบบอื่นได้อยู่แล้วนะนี่ใส่แบบนี้ก็ได้ ก็คือใครที่เบื่อแนวนี้นะมาแนว Tower สามร้อยเนี่ยก็คือจะสวยแบบแตกต่างชัดเจนมากหรือใครจะไปแนวตู้ปลาก็มีให้เลือกเยอะอ่ะก็ประมาณนี้ใครที่อยากปรับเปลี่ยนไงยังไงก็ทักมาคุยกันได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน BONMECOM2 ด้วยวันนี้ลากันไปก่อนกับ BONMECOM2 จัดให้ผม